สวัสดีจ้า มื้อนี้จะพามายามหลุมเนาะจ้ะ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันจ้ะว่าจะได้บ่เนาะ อากาศมันล่มจ้ะ เผื่อปลามันขึ้นเนาะ เดี๋ยวมาเบิ่งจ้ะ โอ้ย พี่น้องเอ้ย หลุมนี่บ่ได้เนาะจ้ะเนาะ หลุมนี่บ่โดนเนาะ ไปเบิ่งอีกหลุมหนึ่งจ้ะ พี่น้อง เบิ่งหลุมนี่จ้า ปาด ปลาค่อเนาะจ้ะเนาะ นี่ ตาย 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 มันลงจากโต้เนาะนี่เนาะ เดี๋ยว ทางสาวบ้านนาจะไปเอาถังมาใส่ก่อนเนาะจ้ะเนาะ เบิ่งแน่จ้ะนี่ นี่จ้ะ เอาถังมาใส่เนาะจ้ะเนาะ ปาด ปลาค่อเด้อจ้ะพี่น้อง นี่จ้ะ นี่เนาะจ้ะเนาะ สาวบ้านนาจะล้วงแล้วจ้ะ ปาด ปลาค่อเนาะ นี่หนึ่งตัว นี่หนึ่งตัวจ้ะ ปลาค่อ สองตัวเนาะจ้ะนี่ นี่ อยู่ใกล้ๆบ้านสาวบ้านนาล่ะจ้ะ โอ้ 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 นี่สามตัว ปาด โดนหลายแล้วจ้ะพี่น้อง ปาด สี่ตัว เพิ่นมีแต่ตัวใหญ่ๆ
ปลาหยัง
ปลาค่อ นี่ห้าตัว หกตัว ปาด พี่น้อง เบิ่ง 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 หกตัว
นี่
ปาด เจ็ดตัว
มีแต่พวกรุ่น <coughs> แขน
แปดตัวมา แปดตัว
เอาตัวนี้ เต็มหลุมเลย
ปาด เต็มหลุม เก้าตัว 10 ตัว โอ้ย ย่านปลาดุกเด้อนี่ ปาด อัดยัดเต็มหลุมแหม 11 ตัว ข้างล่างใต้แหม
พี่น้องท่านมาเบิ่งมันดิ
12 ตัว ปาด
บ่มี นี่แหละ
นี่ 13 ตัว
ปลาดุกเป็นแบบนี้แล้วล่ะ
เดี๋ยวหนูก็ย่านปลาดุกนำ มันมีบ่นี่
ครับว่าบ่ทันมาซื่อ
14 ตัว
หลุมนี้หยังสู
หลุมเดียวเนี่ย
บ่หลุมนี้หยัง
15 ตัว
แค่อะไรได้ล่ะ เอาหัวมันถามมัน
โอ้ย
ได้กบบ่
นี่ 16 ตัว เดี๋ยวเด้อจ้ะ ตั้งท่าใหม่ก่อน 16 ตัวแล้ว โอ้ย นี่ 17 ตัวข้างล่างใต้เบิด
ตายก็สุบยามน้ำขึ้น วานสุบ
ป๊าด 18 ตัว
ว่าจะบ่มีปลาคอ ว่าจะบ่มีปลาคอนี่ ตัวมันปีนกันอยู่ อย่างตัวมันเป็น
19 ตัว
ว่าจะบ่มี
20 ตัวน้อย
ๆ มาไป
ป๊าด มันอัดกันแน่นไหม
มันขึ้นป้องอันว่าล่ะ
21 22
เฮ้ย
เบิดละมั้งนี่
นี่วะ
เบิดละ โอ้ ได้ 22 ตัวแล้วจ้ะ นี่จ้ะ หลุมเดียวแล้วจ้ะนี่ หลุมเดียว 22 ตัว ป๊าด เบิ่งเด้อจ้ะ โอ้ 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 นั่น <laughs> เต้นลงหลุมอีกแล้ว อยากลงหลุมอีก โอ้ โอ้ นี่ นี่เนาะจ้ะ ป๊าด หลุมเดียวเนาะจ้ะนี่ อันข้างล่างมันก็ตายเบิดเนาะจ้ะเนาะ เฮากลางคืนบ่ได้มาย่ามจ้ะ มาย่ามมายามมื้อเช้า นี่จ้า หลุมเดียวจ้า คลิปนี้บ๊ายบาย สวัสดีจ้า